มี สาวๆมาล้อม มี หน้าหนุ่มๆมาลอ บอกชนะชัยน่ะมันยังหล่อ เหลือหลาย โอ
เสียงดี้จับใจจับใจ
ย แม่คุณเอ้ยจ้องกันขนาดนี้อ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเจนเอ้ย
จ๋า
จะร้องไม่ออกซะมั้ง
<laughs> เดี๋ยวส่งหัวใจให้ด้วยนะ
เขินสิ
เชิญนะ
งี้เจออย่างนี้เขินเลยนะเนี่ย
ทักทายก่อนนะ
สงสัยสนุกนะวันเนี้ย
อืม
มีสาวๆมารวมมีนะหนุ่มๆมารอ บอกชนะชัยนะยังหล่อเหลือลายถ้าพี่น้องเมตตาจะทำจนกว่าแก่ตายละปู่ย่าตายายณที่นี้
มันเป็นยังไง
นานๆจะได้ผ่าน กันมา ด้วยการเมตตาติดต่อ ของท่านเจ้าภาพนี้หนอ
อะไร เราก็เสียงดังเหลือเกินนะ หมอร้องไม่ได้แล้ว
ที่ไปหาหมอมาวันนี้แหมแจ๋วเลยแอบดังสุดยอดเลย โอเค ละส่วนตัวหมอนั้นท่านจ๋า อยู่ร่างแค่เสนา ญาติมิตร ชื่อหมอชนะชัย โปรดได้เคียง เมตตาสักนิด น้องพี่ นิทานอย่าพึ่งเบื่อ เมตตาหมอบังช่วยเชียร์ให้ดัง เด่นดี งาม ขอบคุณครับ เอ๊ะเฮ้โอ้โห ขอบคุณสำหรับดนตรีแตรวงแอบดังบรรเลงรับร้องวันนี้นะครับ
สุดยอดเลย
ฝากพี่บาวด้วย ฝากพี่บาวประชาสัมพันธ์
แอบดังมาแล้วแอบดังมาแล้วแอบดังมาแล้วจ้า ชนะชัยมาแล้วชนะชัยมาแล้วชนะชัยมาแล้วจ้า ชนะชัยมาแล้วชนะชัยมาแล้วชนะชัยมาแล้วจ้า แอบดังมาแล้วแอบดังมาแล้วมาจากอยุธยานะจ้า